บนโซเชียลมีการแชร์สารพัดคำเตือนห้ามดื่มกาแฟ บางก็ว่ากาแฟส้มอันตราย ดื่มแล้วเสี่ยงไขมันพอกตับ บางก็เตือนว่าต้องระวัง ดื่มกาแฟมากๆ เสี่ยงทำให้เกิดต้อหินในตาได้ เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า ห้า เครื่องดื่มห้ามกินคู่กับยาจริงหรือ
จริงค่ะ คือในชากาแฟจะมีสารประกอบที่เราเรียกว่าคาเฟอีนนะคะ มันจะมีฤทธิ์ทำให้ใจสั่นอยู่แล้ว ถ้ากินร่วมกับยาที่มีฤทธิ์ทำให้ใจสั่น เช่น ตัวยาแก้คัดจมูก หรือว่ายาขยายหลอดลมอะค่ะ มันก็จะไปเสริมฤทธิ์กันมากขึ้น ตัวคาเฟอีนนะคะยังมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะอีกอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไปขจัดยาบางชนิดออกได้เร็วขึ้น
สรุปแล้วเรื่องนี้แชร์ต่อได้เครื่องดื่มหลายชนิดโดยเฉพาะกาแฟและชาที่มีคาเฟอีนเมื่อดื่มเข้าไปแล้วอาจจะไปลดประสิทธิภาพของยาหรืออาจไปกระตุ้นฤทธิ์ยาให้เกิดผลข้างเคียงตามมาได้การกินยาคู่กับน้ำเปล่าจึงปลอดภัยและเป็นสิ่งที่แพทย์แนะนำให้ทำมากที่สุดครับอันดับที่สี่ ห้าโรคห้ามดื่มกาแฟจริงหรือ
ภาพรวมส่วนใหญ่แล้วไม่ถึงกับห้าม แต่ว่าอาจจะต้องจำกัดปริมาณ คาเฟอีนในกาแฟเนี่ยกลไกมันทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้นจริง ๆ กินแล้วความดันขึ้นจริง มันไปเพิ่มการหลั่งกรดจริง ในส่วนของกาแฟกับเบาหวานเนี่ยกาแฟกระตุ้นให้ร่างกายสร้างน้ำตาลเพิ่มขึ้น เพราะมันไปสร้างการหลั่งฮอร์โมนกระตุ้นจริง แต่ว่าการกินกาแฟไม่ได้เพิ่มโรคเหล่านี้เลย แล้วก็รวมไปถึงอัตราการตายด้วยเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะโดยสรุปก็คือกินได้ยกเว้นคนที่เป็นรุนแรงจริงๆ อาจจะแนะนำเป็นรายๆไปให้หยุดกินกาแฟ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อครับผู้ป่วยโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงโรคกระเพาะอาหารหรือคนที่มีอาการขาดวิตามิน บี หนึ่ง สามารถดื่มกาแฟได้แต่ทั้งนี้ก็ต้องดื่มในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกายเพื่อไม่ให้ไปกระทบกับโรคจนเกิดอันตรายได้นะครับอันดับที่สามกินกาแฟทำให้เป็นต้อหินได้จริงหรือ
ไม่จริงครับ กาแฟเนี่ยไม่ได้มีผลทำให้เป็นโรคต้อหิน แต่สำหรับคนที่เป็นโรคต้อหินอยู่แล้ว การดื่มกาแฟหรือคาเฟอีนเนี่ยอาจจะทำให้การควบคุมความดันตาในคนที่ป่วยเป็นโรคต้อหินอยู่แล้วเนี่ยทำได้ยากขึ้น แนะนำว่าควรจะเลี่ยงการดื่มกาแฟก็จะช่วยทำให้การรักษาโรคต้อหินโดยคุณหมอจักษุแพทย์เนี่ยมีประสิทธิภาพ
อาจารย์จะมีคำแนะนำเพิ่มเติมแบบนี้ครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้ตาบอดจากโรคต้อหินในคนทั่วไปอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปี แนะนำว่าควรจะไปพบจักษุแพทย์อย่างน้อย ปีละหนึ่งครั้ง ไปตรวจวัดความดันในลูกตา และก็ตรวจสภาพตาว่าเป็นต้อหินหรือไม่
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อครับการดื่มกาแฟไม่ได้มีผลทำให้เกิดโรคต้อหินในคนปกติทั่วไปแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่เป็นโรคต้อหินอยู่แล้วการดื่มกาแฟอาจทำให้การรักษาทำได้ยากขึ้นต้องระวังนะครับอันดับที่สองดื่มกาแฟส้มเป็นประจำเสี่ยงไขมันพอกตับจริงหรือ
จริงค่ะ ไขมันพอกตับมันเกิดจากการที่เราได้รับพลังงานจากอาหารที่มากเกินไป จะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมที่ตับของเรา ไม่ว่าจะเป็นกาแฟส้มหรือเครื่องดื่มชนิดอื่นๆที่มีน้ำตาล ก็จะเป็นเหตุทำให้มีไขมันที่พอกตับมากขึ้นได้ค่ะ
สาเหตุที่กาแฟส้มทำให้เสี่ยงไม่เกี่ยวกับตัวกาแฟ
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวกาแฟไม่ได้มีส่วนทำให้เกิดไขมันพอกตับ แต่องค์ประกอบที่ใส่มาพร้อมกาแฟไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรือน้ำผลไม้หรือน้ำหวานต่างๆ ตรงนี้แหละค่ะที่อาจจะก่อให้เกิดไขมันพอกตับหรือตับอักเสบเกิดขึ้นได้ค่ะ
ดังนั้นแม้ไม่ใช่กาแฟส้มก็เสี่ยงได้
เครื่องดื่มอื่นๆที่มีส่วนผสมของน้ำตาลที่เพิ่มมากขึ้นก็จะมีความเสี่ยงเราได้ภาวะน้ำตาลเกินเราได้ภาวะอ้วนลงพุงมากขึ้นเราได้ไขมันพอกตับตามมา
สรุปแล้วเรื่องนี้แชร์ต่อได้นะครับแม้ตัวกาแฟจะไม่ได้ทำให้เกิดไขมันพอกตับโดยตรงแต่น้ำตาลที่เติมเข้าไปในกาแฟและน้ำตาลฟรุกโตสในน้ำส้มมีส่วนทำให้เกิดโรคไขมันพอกตับได้ทางที่ดีควรดื่มแบบหวานน้อยจะปลอดภัยกว่านะครับและอันดับที่หนึ่งไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่างจริงหรือ
จริงค่ะ เวลาเราท้องว่างเนี่ย โดยปกติกระเพาะเราจะมีการหลั่งกรดอยู่แล้ว เขาเรียกว่ากรดไฮโดรคลอริก ซึ่งกรดตัวนี้จะทำให้สภาวะของกระเพาะอาหารเป็นกรด การที่กระเพาะอาหารเป็นกรดเนี่ย ก็จะไปกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ต่างๆ ที่อยู่ในกระเพาะอาหาร ตัวกาแฟที่มันมีคาเฟอีนอยู่ในกาแฟจะไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งกรดเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยเวลาเรากินตอนท้องว่างกรดก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ
กรดนี้เป็นอันตรายไหมครับ
กรดไฮโดรคลอริกเนี่ยหน้าที่ของมันคือทำให้สภาวะแวดล้อมของในกระเพาะอาหารเป็นกรด แต่ว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อกระเพาะอาหาร เนื่องจากว่าปกติแล้วกระเพาะอาหารของเราจะมีการสร้างเมือกออกมา เพื่อทำการเคลือบผิวกระเพาะให้กรดไม่ทำการกัดกระเพาะของเรา แต่เมื่อร่างกายของเราเนี่ยมีการสร้างกรดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันอาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหาร เนื่องจากว่ามีความเป็นกรดมากเกินไป
แสดงว่าดื่มกาแฟตอนท้องว่างไม่ดีต่อกระเพาะจริงๆเหรอครับ
ใช่ก็คือเป็นการเพิ่มกรด
สรุปแล้วเรื่องนี้แชร์ต่อได้นะครับโดยปกติแล้วกระเพาะอาหารจะมีการหลั่งกรดไฮโดรคลอริกเวลาท้องว่างการดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนจะช่วยกระตุ้นการหลั่งกรดนี้ออกมาเช่นกันก็อาจทำให้เกิดอันตรายจากอาการกรดเกินในกระเพาะได้ครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ Cyber Alert ระวัง เอส เอ็ม เอส ปลอมแอบอ้างธนาคารกรุงเทพ กุเรื่องแต้มบัตรเครดิตใกล้หมดอายุหลอกกดลิงก์ปลอม เมื่อกดเข้าไปจะเจอกับเว็บไซต์ปลอมที่ดูคล้ายของจริง หากกรอกข้อมูลเลขบัตรหรือรหัส โอ ที พี เงินหายแน่นอน เจอ เอส เอ็ม เอส น่าสงสัยอย่าเพิ่งหลงเชื่อส่งมาตรวจสอบที่ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์